ปึ๊บนี่อืม อู้ สวัสดีครับนี่ครับวันนี้อยู่กับจ่าโอมกับน้องๆสี่ห้าคนนี่ครับ
สวัสดีครับผม ได้ยังไหม
มื้อนี้แก้มือก่อน
ไข่ต้ม
ไข่ต้มครับวันนี้ผมต้มเองนะครับต้มเองยืนยันว่าต้มเองครับ <laughs> นี่ครับ
เมื่อนั้นพ่นเดียวอ่ะ
หลังจากวันนั้นให้พลดิวต้มเป็นยางมาตอย
อันนี้จ่าศักดิ์ต้มเองเป็นยางมะตูม
อ่ะ แมนมื้อนี้สิ อ่าเจ้าโอมย่างปลาดุกไปแล้ว เขาสิตำแตง
กุ้งเฮา
ตำแตงกุ้งกุ้งอยู่ในตู้เย็นมา
กุ้งในตู้เย็นนะ
นี่ครับตำบักพริกกับเอ่อ น้ำตาลปี๊บใส่น้ำกันเลยนะครับวันนี้ผมใช้
ปลาร้าแซ่บไหม
นี่ครับน้ำปลาร้าแซ่บไหมเหมือนเดิมครับนี่เป็นปลาร้ายี่ห้อแรกที่ผมฮัดตำฮุงสองสามสี่ ห้า หก
อันนี้น้ำเป็นยังนี่
นับซื้อ
<laughs> บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมสิตำ ตำให้เบิ้งว่าจานน้อยๆเนี่ยมันใส่อหย่างเนี้ยสัดส่วนอหย่างเนี้ยอืม เอานี่ ผมสู้รส
เฮ็ดหยังอีกเนาะ
มามามาลูกพี่มา
เอาเด้อเอาเด้อ
กินเป็นยังบ่
ฮะ
กินบ่ได้ปาก
น้ำปลาร้า
โอ้แพ้ไปหมดเลยช่วงนี้
บาง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
ยังอีก
สูตรกาสักคัก
ซอส
อ่า
อีหลีเนี่ย
ซอสบ่เกี่ยวเด้อ
มะเขือเทศนะ
มะเขือเทศ เผ็ด
นะ
ก็รู้ว่าพี่แพ้กุ้ง
นี่ครับนี่นี่นี่
เน้นเหลือเกินกุ้งเนี่ย
อืม
ไอ้บักนาวอ่ะ
เอาน้ำไหม นี่ครับ เหตุการณ์แบบฝ่าๆได้ครับวันนี้เมนูเร่งรีบบ่
เมนูเร่งรีบ
เพราะว่าหิวเข่าวกันแล้ว อะ
เดี๋ยวลูกพี่มาซิมเบิ่งเด้อ
เออเดี๋ยวมาชิม
อืม
ชิมอยู่บ่
ฮะ
ชิมอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งรถก่อน
เอาไปเบิ้งรถไป อ่านี่ครับ
ทันบ่เนาะมา
นี่ หนึ่ง สอง สามวันนี้เขามาใส่ประกอบนะครับใส่มะนาวอย่างเดียวนะ
ลืมอ่ะ
หืม ข้านไปเอา
แช่ฟรีซไว้อยู่บักกอก
เสียฟีดไปเยอะ
บ่แม่น
เฮ้ย อะ
บางคนว่าคือบ่ใส่บักกอก
น่ากินนะ
ก็แช่ฟรีซไว้อยู่
มือ มือใดอยากใส่ก็ใส่ครับมือใดบ่อยากใส่เขาก็บ่ใส่
อืมสูตรไว้สูตรมันคือเก่า
นั่นครับ จะกินก็ ถ้าพี่ในตำนานที่เขาครับ
ใส่ใส่แล้วบ่นี่
ใส่แล้ว แต่พี่
ไอ้คนจะเป็นเกลียวเลย
โอ้ย
สปอนเซอร์บ่เข้าจักเทื่อ
ฮะ ฮะ นี่ครับรสชาติอาหารก็แล้วแต่ผู้ใดอยากกินนะครับเราไม่ว่ากันเนาะ บางคนก็ว่าเป็นอย่างจ้าคือกินหวานแท้เด็กน้อยบางคนก็กินหวานครับ
อืม
เอาให้แซ่บครับเอาให้แซ่บเอาให้แซ่บนะครับเอาให้แซ่บเอาซิไหมจ้าผม
เอาให้ถือปากหลายคน
เป็นไง
อืม ในการ ในการ
ได้หรือเปล่า
อืม มาไหนบ่
ซิมึงไหมกัน
เอายัง
มันมันมันบ่แม่นเด็กน้อยมากินหวานตัวนี้ เพิ่นสิว่า จ้าตัวนี้มากินหวานสิว่าเลย
อืม
มันเอาให้มันแซ่บครับมันมันต้องนัวๆลึกๆอ่ะ เอาเอานี่มา บักแตง
มาแตง
นี่ครับสาวบักแตงใส่สิครับนี่
โอ้มีนี่อันเดียวเนาะ อ่ามี
นี่ครับ
เอาใส่กัน
สีเลย นี่ นี่ครับ อ่ะผู้ใดอยากไปกินก็ลองเบิ่งนะครับเมนูตำแตงนี่เป็น เมนูสุขภาพครับนี่ เอานี่ครับเขาตำบักแตงใส่เรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ
อย่างนี้อ่ะ
นี่ครับครั้งแรกนะครับตำแตงกันใส่ หน่อไม้บ่
อืม
นี่ครับใส่หน่อไม้นี่มาเบิ่ง
หมูยอ
ใส่หมูยอ หมูยอหมูยอหมูยอ
หมูยอ
หมูยอนี่ครับ
แล้วสำเนียงอุบลต้องการอย่างไรหมูยอ
นี่ขาดไม่ได้ครับนี่
กุ้งสด
กุ้งสดอือหือ
จุ้งจุ้งกุ้งอ่ะ
อู้เน้นๆเลยตัวมันนี่
นี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ตำแตงใส่หน่อไม้นี่ปกติมีแต่ตำแตงใส่หมูยอนี่ผม เห็นหน่อไม้เจ้าอมอู้หน่อไม้เจ้าอมเหลือนี่มาเบิ่ง สูงมา โอ้นี่ครับ นี่ นี่ อ๋อ บ่แซ่บเป็นสิวางเดี๋ยวบ่แซ่บก็คือเก่าล่ะครับไอ้หาหมอหานี่เก่า นี่
มาหานี่เลย
อยู่ยโส
เจ้าอยู่ไหน
ก่อยอยู่ร้อยเอ็ด
ก็จะไปไกลเลย
นี่ครับ ยัวๆครับนี่เอา นี่
ซิมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งท่าแล้วได้บ้างนี่
เดี๋ยวเพิ่มตั้งเดี๋ยวเพิ่มตั้งนี่เบิ้ง
อือ
นี่โอ้กับพี่จำสีกันเด้อ
พี่เอาพี่เอาทับพี่
นี่เอาเบิ้งเนี่ยสูงไหม
ทับพี่สู่ชีวิต
อืม อืม เอาชิม
แต่อมซิมมือเอา
อย่าชิมกุ้งเด้อ
มากุ้งเด้ บ่บ่รัดกันหน่อยขนาดว่านี้เอาเลยนี่
อืม
อืม
เสียเรียบร้อยครับนี่ครับ ตำยังก่อน
ตำแตง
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 กุ้งสด
กุ้งสดหน่อไม้ครับผม